มา มามามา
ตอนนั้นถามที่มันก็ไม่น่าเลือกมาเลย นี่แหละ เพลงเขา
เออพี่พี่สั่งบทเพลงทำไมวะ เชิญมาเลยเชิญมาเลย
ฟังเพลงอีสต์วูดเหรอ
เปิดไมค์ให้เขาฟัง
ไงอะพี่เราก็คุยแค่นี้
คุยไม่ได้ไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยไม่เชิญมาไหลหำ
เฮ้ยกูเพื่อนออฟไลน์หน่อยนะมึงเชิญนี้พวกมึงเชิญได้
เพลงไหนกูไม่มี
ไม่มีบอลเพื่อน
เปิดละ
ไปเชิญแล้วไอ้อาร์ชนะปะเนี่ย
แพ้เลยไอ้สัตว์ตาแรก
เอาเอาคลิปลงยูทูบ
เพลงนี้แบงค์ชอบไหมเหรอมึงอะ
ครับดิ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้เราอยู่บ้าน แล้วทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย ครบเลยแหละ เกินนี่คน
มีกี่คน
สามสามไง ได้สามสามบ้าน
แต่ใครหมดก่อนก็อด
บ้านเขาไม่ไปไฟ ก็เชิญบ้านใครบ้านเขาอยู่
ไฟเล่นไม่ได้
เป็นอะไรช้า
ไอ้เหี้ยแบงค์ไงตัวมึงไม่ใช่คนตัว
อะไรวะ
ป่าไม่ไหน
มึงบอกมึงช้าหน่อย รีบกดอันเดียว
มันมันมาเร็วกันจังวะกูยังไม่มาเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เราเล่นแท้งเออเชื่อกูมึงอะ
ไม่ต้องแทงหรอกเว้ย
เฮ้ยพี่ให้ให้ให้บอลเล่นตรงนี้เปล่าให้บอลเล่นแทงให้เปล่า
เออเล่นดิตรงนี้ก็แท้ง
นี่มันแท้งเหรอวะ
กู support ดีวะ
เฮ้ยแล้วมันนี่คือไม่มีแทงเลยนะมีแทงตัวเดียวนะ
ไอ้สั่งอัศวินมึงอะ
เฮ้ยวัวนี่มันได้ไงได้
พี่ถังเอาเออพี่ถังเอาสวินมาดิ
ไอโลแท้งไปมึงอะ
วัวไฟเตอร์
อยากเล่นแวน
นี่ไง
เฮ้ยแบงค์กูแบงค์ไอ้เหี้ยแล้วกลับไปกดตัวเดิมไอ้
ขับวงจะยังไง
เนี่ยเนี่ยแค่นี้แหละเออแบบนี้แหละ
เฮ้ยไม่เป็นไอ้เหี้ย
เหี้ย
เช่นนี้แหละ
กูไม่ได้ศึกษาสายเกมเท่าไหร่ กูสายทางโป๊อย่างเดียว
พี่โรเล่นตัวอะไรพี่โรแทงกับแทงไปด้วยกันเลย
หืม
แทงกับแทงไปด้วยกันเลย
จัดไป
ดันไปเลยฝั่งหนึ่ง
มันพี่ไฟเตอร์ เอ้าไอ้เหี้ยแบงค์
แบงค์กดดีเหี้ยลีลาอีกแกมึงอะ
เอาเป็นเหี้ยให้มันด่ากันดิ
เราใครด่าวะพี่เราอยู่กันสอง
กูด่ามึงเนี่ยไอ้สัตว์
เราอยู่กันสี่สามห้าคน
นี่ฟองเขา
เริ่มหนึ่งแล้วเว้ย ชนะแล้ว
เฮ้ย
สู้ได้วะนี่สัตว์ ว่าเหลือๆว่ะ
บัตเตอร์ไฟตัวเดียว
ไม่แน่ว่ะไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ ไม่น่าได้เอ้ยมันสู้เราไม่น่าได้
เนี่ยอัศวินเนี้ยตัวเดียวกูแต่มังโลล่างเอาแม่กูโทรมา เหรอ
กูเบาดิโอ้
บ้านเพื่อน ซอยใกล้ๆบ้านเราอะ
พูดเสียงดังไปไหนวะกูใครไม่ได้ยินวะเนี่ย
ร้อยจีทีอ่ะ
ไปนะ
นี่ตัวอะไรวะ
ไปเหมือนกัน
อัศวินไง
มึงติดมันจะไปไง แต่
เออมันคือกรอบอะไรวะ กรอบทองอ่ะ
ไหน
เนี่ยกรอบทองข้างๆอืม
ของบดมีเหรอ ไม่รู้ไม่รู้คืออะไร
มาแล้วเหรอ
ถามพี่สังเลยพี่สังรู้
โคตรแหลกเลยแบงค์
อะไรวะ
ที่เน็ตหาย
ใครแหลก
ของมึงอะ
ไอ้กรอบข้างข้าง
เฮ้ยของกูแหลกแรกๆ
อะไรนะโล
ดูไอ้สัส
ไอ้กรอบข้างๆ
ไหนวะ
ไปทางไหนเนี่ย โอ้ยเหี้ยเน็ต
เอามึงมาแล้วเหรอ
บอลดีกว่า
โอ้ดูเน็ตดิ ยังจบอ่ะ
กูไม่เห็นตุกเลยสัตว์
พี่โลมาบน
ไอ้โลหลุดเหรอ
เปล่าเพิ่งเข้าเมื่อกี้มันหลุด
ทางไหนเนี่ย
บน
กลางเอง
เฮ้ยเอาเยี่ยมาบนทำไมสามตัว สี่ตัวเลยเหรอ
ดันทางเดียวเลยปะล่ะ
โหบ้า
วันหนึ่ง
มากลางมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปอัดแบนก่อนเฮ้ย
ตีนี่ก่อนวันหนึ่ง
พี่โลมาพี่โลมันแทงเหมือนกัน
กูไม่ไปได้
วันหนึ่งวันหนึ่ง
อยู่มากลางนะ
กลางเลย
กูกลางกูบอกกู
ให้แทง
จานโลจาน
กลาง
ให้แทงไปนู่น
ใจเย็นๆ
แบงค์ไปล่างก็ล่ะ
พี่ช้า
ตัวอยู่ล่างอยู่สองอ่ะ
ใจเย็นเยี่ยดีก่อนมาหนึ่ง
มันจะตายแล้วเนี่ยพี่
แล้วล่างใครไปไอ้สัตว์
ไอ้ถังไปล่างไป
โหตายแล้วกู
บอก
แบงค์ไปอยู่
กูเนี่ย
กลาง
ถอยเลยเดี๋ยวไม่ต้องรีบ
ตายแล้วเนี่ย พี่มาก็ได้เลยไหมเนี่ย
เอ้ยเหี้ยเน็ต
เดี๋ยวมานามันไม่พร้อม
ดูดิ
บอกกูว่าเป็นมันนี่เน็ตช้า
ไปแล้ว
ทูบ้างมึงอ่ะ
ไอ้อาร์มหรือมึงหรือมึงอยู่กลางคนเดียวแล้วกูเกิดแบงค์ไปล่าง
เออ เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
ไอ้เหี้ยกูรอกูได้เลเซอร์ก่อนดิไอ้สัส
เน็ตเน็ต
ที่เดินเหรอเนี่ยเต่าอีสัตว์
กูได้เลเซอร์กูไม่กลัวหรอก
เน็ตโคตร เน็ตโคตรป่งเลย
เอามาดิเอามันเอามัน
ขวาขวาย้อนอ่ะ
เอามันพี่เอาได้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 แล้วได้แล้ว
ตันหนึ่งทีสัตว์
สุดยอด
ไอ้เหี้ยตายเอาดิแบงค์แบงค์
เราเก่งเรื่องหลุม
มาพี่มา
ดันแล้วดันแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตาย
กูบอลลีบอลลีให้เลย เลือดจะหมด
เออ
เอาป้อมมันเลยพี่โล
เออแบงค์วิ่งเข้าป้อมแม่สัตว์
เอ้ยขา
มึงดูดิมึงดูเน็ตดิ
เน็ตหลุดไอสัตว์
แบงค์ตายแล้ว
เฮ้ยเน็ตกู
มึงดูดิ มึงดู
วันหนึ่งวันหนึ่งเน็ตไอสัตว์เดินไปไหน
ตาย
เห็นนะ ไอ้เหี้ย
ถอยก่อนวันหนึ่ง
ดูเน็ตไอ้สัตว์
เหี้ยเน็ต เน็ตไม่อย่าว่าแต่เน็ตมึงไอสัตว์
อยู่ไปข้างล่าง
เดี๋ยว
เอาแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใครฆ่า
มึงโดนป้อมยิง
ไม่
อยู่กับตันดิ
ใครฆ่าอีกตัวหนึ่งอ่ะ
แป๊บ เอาแล้ว
ที่กูตันไปเมื่อกี้ เออเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเน็ต
ตายสัตว์
โอ้ยเฮียเน็กไอ้เฮีย
เอานี่กลางกลาง
โอ้ย
อุ้ยโดนโดนกูโดนโดนป้อมโดนป้อม
วันหนึ่งเน็ตพี่หลุด
โดนป้อมพี่โดนป้อม
เอ้ยไอ้ขี้เน็ตกู
เหี้ยใครโทรมาเนี่ย
ควยเอ้ยเน็ตหัวควย
เอ้ย
แบงค์ไอโทรมามึงอะ
ไอ้เหี้ยลายพ่อกูไม่ใช่ลายกู พูดจะแม่นเน็ตกูไอ้ที่ตายอีก
เฮ้ยโอ้โหพี่โล แหลกอยู่ปะเนี่ย
ตัน ตายเลย
วางหลังนะอาม
เห็นละ
พี่โลกลับมาก่อนกลับดิพี่กลับเลยตาย
นี่อยู่นะ
ตัวกูเลือดแม่งเลือดเลือด
บอกขอเก็บแล้วกัน
ในป่าในป่ามึงฉีดเลเซอร์ในป่าได้ปะวะ
เลือดจะหมด
ยังไม่เวลสี่เลย
นี่ไงยอนนี่ยอนนี่
เยอะเบื่อเน็ตวะ
เรากูเวลสี่ก่อน
อุ้ยสัตว์
เฮ้ยบัตเตอร์ไฟเหี้ย
โอ้เน็ต
เดี๋ยวเฮียตาย
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ตายอยู่
ไม่ทันไหวสัตว์เอ
กูร่วง้เลยอ่ะ
ย
ฝังไอ้เหี้ยดูดิ
แต่เย็นแรกๆเราอย่างนี้ก่อนเราเปาะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
เนี่ยกูยังไม่ได้เลเซอร์เลยเนี่ย
แรกๆเราเปาะ
ขอกลับบ้านก่อน
ใครแม่งโทรมาอีกวะไอ้เหี้ย โอ้เน็ตโอ้กาแล้วกูเฮ้ยแค่เน็ตเร็วแชร์ไฟฟ้าให้หน่อยเลย
แกเหี้ยอะไรแต่ละคนกูกูก็ไปอยู่ตรงนี้ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
โอ้ทูแม่งวะดอ
ไอ้ใจเย็นไอ้สัตว์ตรงนี้มัน
ย้อนย้อนโดนกูแล้วย้อนไอ้สัตว์ย้อนโดนย้อนโดนกู
ใจเย็นดิเจียว
สวยเพื่อน มึงอ่ะมึงอ่ะเมื่อไหร่จะเล่นได้ไอ้สัตว์
อุ้ย
อุ้ยเฮียเน็ต
ข้างบนเรายัง work อยู่นะ
หืม
ข้างบนเรายัง work อยู่
อ๋ออ๋อหลุดหลุด
รถไฟแม่งชอบ
เดี๋ยวพี่ได้ ulti แล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้พวกเนี้ย
พี่โล
ใจเย็น
ช่วยเอาบนอ่ะ
มันหลุด
ต้องหรอ
มึงไป
เฮ้ยมันมีตัวนั้นด้วยเหรอไอ้จิ๋วเอาดิ
ตัวไหน
ไอ้เหี้ย
อีเกียทรายเหรอ
บู๊เลยเปล่า
เอาไอ้สัตว์
เดี๋ยวหมุนเลยเนี่ย
แต่ตันผิดอีก
หมดเลยโอ้ยเยี่ยมัน ulti มัน ulti กลับก่อนพี่
แม่งซุ่ม
เหี้ย
โลกลับ
ไอ้เหี้ยจิ๋วเลยวะ
เอ้ย
ปล่อยมันเด็กอุ้ยตอนนี้
เยี่ย ulti มัน ulti
กูมากันเต็มเลยเหี้ย
เน็ตกู กูได้เลเซอร์แล้วตุ้มมาตุ้มหัว
เหี้ยตัวไหนมันไปละ
เน็ตโกไอ้สัตว์
โอ้อยู่นี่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 
สุดยอดปะล่ะ
ตันให้แล้วตันให้แล้ว
สุดยอดปะล่ะพี่สัง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เหี้ย
ทำไงเพิ่ง
เอาดิ
ตีจอนไอ้แบงค์
สังขอ
ไหนยอน
นี่ไงสัตว์ตีก่อน กูดาวอยู่
กูยีแม่สองตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยจิ๋วมาจิ๋วมา
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งหนีวงมันก่อนดิ เลเซอร์กูกูดาวอยู่แป๊บนึง
ขอเออเน็ตกลับมาเหมือนเดิมเถอะ
เก็บเลือดก่อน
มามากูได้ตีละ
มึงก็ใส่รอใส่ตันเดี๋ยวกูใส่ก่อนเดี๋ยวมึงก็ใส่
คู่กลางนี่แม่งรำรำคาญคู่กลางไอ้สัตว์
เออ ได้จัดไป
เอาเลยวะ
แม่งย้อนเอาดิ
เอาดิมาแล้ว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 ตันเปล่า
เฮ้ยตันแล้วตันแล้วไอ้เหี้ย
โลได้ป่าวะ
โอ้เออโอ้ยแม่งเพิ่มเลือดสัตว์
ได้มาดิ
บนไม่ได้
โอ้ย
ก็จบเลย
เฮ้ยกูโดน
เลเซอร์กูเพิ่งกูดาวเสร็จ
เอาเลยเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
เอาเลยเปล่า
มาดิ
ตอนมาทีแม่งตายสัตว์เดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยแม่งมาสองว่ะ
ไอ้เหี้ยโดน
โดนหนีเหอะอัศวินใส่ตันก่อน
มาดิ
ตายพี่บเข้าไม่ได้ดิ
ย้อนจะตายแล้วนะ
เข้าปุ๊บโดนเลยอะ
เข้าป้อมก่อน
ถอยก่อนนะ
เรามันพุ่งมาไอสัตว์กูใส่ตัน แบงค์มันซุ่มไว้ไอ้เหี้ย อย่าเดินไปมึงอะตรงกลาง ย้อนแม่งรอบ
ไอ้ที่นี่มาจากไหนเนี่ย
อย่าเดินไอ้เหี้ยตัวกูปอดจะตายกูไม่เดินหรอก
กูก็ปอกเหมือนกัน
พี่ไปช่วยไม่ได้ว่ะโทษโทษโทษ
โอ้ยมาวาร์ปทันอุ้ย
อัศวินแม่งซุ่มไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ที่นี่สตันอีกแล้ว
ตุ้มดีกูไม่อยาก
ตุ้มมาบนแล้วเนี่ย
กูไม่กล้า
เออเหี้ยมาบนแล้วเนี่ยไอ้
เอาเหรอ
เออเอาดิเอาดิ
สัตว์
ไปแบงค์ย้อนเลยสัตว์เก็บ
วาร์ปกลับเลย
แม่งย้อนแม่งแม่งไปแล้วกูว่า
ยางยางยาง
พี่หลังพี่หลังดันพี่หลังกันคลิปไว้ก่อน
มึงระวังมันไปกลางนะ
ไอ้เหี้ยนี่บัตเตอร์ไฟ
มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยกลางกลางเอาป้อมมาหน่อย
แบงค์ได้เร็วได้เร็ว
เอาดิตันแล้ว
อยู่กลางไอ้เหี้ย
อัศวินอัศวิน
ตันแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวหลัง
มึงไม่ตันอัศวิน
ระวังบัตเตอร์ไฟไปหามึงอะมึงตายแล้วมั้ง
ไอ้แบงค์ตายสัตว์
โอ้ยบัตเตอร์ไฟ กากไอ้เหี้ย
นั่นไงไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยบัตเตอร์ไฟมาหากู เอาเอาเอาลง
ตายแล้วเหรอ
ตาย
แล้วกูแล้วกูเดินมาทำควยอะไรวะเนี่ย
ไอ้แบงค์บัตเตอร์ไฟมันเดินมากูเหี้ย
ไปไปบนไปบน
ไม่น่าไปตัน
เฮ้ยเอาเอาป้อมกลางก่อน
ยอนเลยไอ้เหี้ย โอ้เน็ตกูไม่ดีแล้วแหละตอนนี้
รอรอมา เต็มป้อมเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เบิร์ดโดนป้อมยิง
ไอ้สัตว์สองทีเย็ดเป็ดแทบครึ่งหลอดไอ้เหี้ยยอนมาส้นตีน
แตกซะ
แตกแล้ว
มาดิย้อนเดินมาดิสัตว์
เลือดลดละ
ช่วยกูด้วย
ไปไปบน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 
ทางนี้ทางนี้
นี่ไง โอ้ยสัตว์เลเซอร์หลุดไว้เฮีย
เฮ้ย
ตายเลย
โกมาบน
เอ้ยตันแล้วตันแล้วโลตันแล้วโลโลตันแล้ว
สัตว์เอ้ ย ตาย
ตาย
ตายทั้งตัวแล้ววะ
ไอ้แบงค์มึงไม่ปล่อยใส่อัศวินมันไม่จะตายอยู่แล้ว
เหี้ยกูเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ก็เข้าป้อมไปดิ
พี่ตังโยกไปกลางเอ้
บัตเตอร์ไฟวิ่งตามไอ้
อะไรนะ
ไม่ไม่ต้องโยกดีกว่าเพราะไม่งั้นป้อมพัง
อุ้ยเหี้ยกูรอดว่ะ
พี่ลงมามาบนดิ
ตาย
เอาจบแล้ว
ไอ้เหี้ยกลางไม่รอด กลางแม่งเยอะจัด
พรุ่งนี้กูเอาตัวดึงมาดีกว่าไอ้สัส
เอาแก๊กมาก็สู้ยาก
สกอร์คิวเรานำเว้ย
แต่เงี้ยแรกๆเรายังไอ้นี่อยู่
เฮียโดนโดนโดน โดน
ไม่เหี้ยหรอก
สั่งยิงดิ สั่งยิง
ยิงไม่เข้า
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยว
สั่งยิง
คิดรอย
ยิง สั่งยิง
มันต้องจับจับมังกร
บอกให้มาบนกันไม่มาเราจาน
ตาย
โอ้ยเหี้ยบนโคตรเยอะเลยสัตว์
มึงก็มาดิ
เออ
เดินอยู่มันช้าไอ้สัตว์
แบงค์เอาหลอยกลางกันเดินเล่นด้วย
กูโดนเล่นด้วยเนี่ยเห็นปะ
อย่าแม่งชอบซุ่มมาเด็ก
โด
ไอ้เหี้ยแม่งเดินทะลุมานี่เลยป้อมแตกแล้วเหรอ
กลางอ่ะ แม่งชอบซุ่มป่าดิตรงกลาง
ถอยก่อนถอยก่อน
พี่สั่งน่าจะอัศวินมาแวนยิงไม่เข้าหรอก ตัวมันถึกเยอะ
อุ้ยบัตเตอร์ไฟสัตว์ไอ้เหี้ย
นั่นไงไอ้จัดเห็นปะ เห็นปะ
เดี๋ยวรอมันวิ่งเข้ามาก่อนวิ่งวิ่งเข้ามา
เฮ้ย
มันไปแล้ว
มาออดีกว่ามา
เฮ้ยมาซ้ายหน่อยไอ้สัตว์
เฮ้ยมาบนดิ
บนไปแบงค์
มาบนมาบน
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนอีก
เด้ง เดี๋ยว
กูเหี้ยเดิน
มึงเดินมาลอยหลังเลยพวกมึงสองคนเดินมาลอยหลังเลย
เดินไปเจอบัตเตอร์ไฟสัตว์
นั่นไงแม่งตาม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
มึง
หลังมา
แบงค์แบงค์สองตัวไอ้เหี้ย
สองตัววันนั้นไฟไม่อยู่เหรอไอ้สัตว์เฮ้ย
เหี้ย
สามตัวตรงมึงอ่ะ
ตันแล้ว
หลังไม่หลังตัวนี้ก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ต้องได้อัศวินไล่สัตว์
ป่วย
ได้ปะวะได้เว้ย
เฮ้ยเอาแล้ว เราตายสองคนเฮ้ย
มันก็ตายสอง
นี่ไงนะ
เอาป้อมบนเดียวป้อมบนเดียวไปไปบวก
เนี่ยอยู่ตรงนี้กันมันอยู่ตรงนี้กัน
เข้าป่าเข้าป่า
ว่ามันต้องซุ่มไอ้จัด
มันซุ่มป่ากันไอ้
เอาป่ะบอสเอาได้นะ
ไปดิ
เหี้ย
ใครเปิดอ่ะเฮ้ยเริ่มไม่มีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
รถไฟมันตายนะ
บัตเตอร์ไฟแม่งทีเดียวตาย เอาเลยบัตเตอร์ไฟเลยบัตเตอร์ไฟเลย
โหระดับนี้
กูเอง
อวยเลยอ่ะไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยตายหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยเอาป้อม
จิ๋วว่ามึงดันกลางกูเดี๋ยวจิ๋ว
ไปดิปะ
เอาป้อมเอาป้อม
ตีมังกรต้องเปล่า
เอาป้อมเดี๋ยวโหพี่ป้อมเสีย
จิ๋วไปขวาดิจิ๋ว อยู่ขวา
เฮ้ยอัศวินนะ
เออ
เพื่อนช้าว่ะ
ไปดิ
เออยังไงก็แตกแล้วเข้าสามตัว
ขอเก็บนี่ก่อน
หายไปแล้วไอ้สัตว์เข้าป่าเหี้ย
ดันลึกเลยดันลึกเลย
เฮ้ย ยังยังยัง
เฮ้ยไปกลางแล้ว
เฮ้ยมันไปกลางแล้วเว้ย
ไม่เอาคลิปก่อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราซุ่มมึงดิ
คลิปเดินเร็วๆดิ
มันไม่เดินมานี่หรอกแหมดูดิคลิปรอเดี๋ยวกูรอให้ก็ได้มา มึงเอาไปแอบป่า
มาแล้วเฮ้ยกลับไปเหี้ยกลับ สัตว์กลับดิเหี้ยกลับดิ
เฮ้ยจิ๋วแม่งไปนู่นแล้ว
กลับดิเหี้ยกลับดิ
จิ๋วไปนู่น
เรามานี่
ตายสามว่ะกูตายเรียบร้อย
สามเลยเย็ดเวท
มันมาห้าห้ารุมสามอ่ะ
ได้แล้วเออแบงค์เฮียได้แล้วป้อมบน
เอาป้อมดิป้อมบนดิ
เอาอยู่วะล่ะ
ถอยเหรอ
เอ้ยป้อมล่างดิ
อยู่เขา
เออไม่เป็นไรค่อยๆแทะแทะป้อมมันไว้
มันกำลังมาหาเราแล้วไอ้เหี้ย
ไปดิกลับก่อนเลยสัส
โหป้อมเนี่ยใกล้แตกแล้วอะแตกไปแล้วอะ
รอรอรอ
เงียบนี่ครับ
เฮ้ยมันดันกลับแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวกูดูก่อนมันอยู่ไหน
ว่าสองคนนี้ไม่น่ารอดหรอก
ตบเปาะด้วยไอ้สัตว์
กูแบงค์ไอ้สัตว์เต็มเลย
เห็นไหมกูบอกแล้วแม่งมาขวาไอ้เหี้ย
ไอ้ยางมันซุ่มอยู่ในต้นไม้ มันซุ่มอยู่ใน
โอ้โ
อุ้ยเฮ้ย
ต้นไม้เว้ย
ห
จิ๋วเอาเราเอาจิ๋วเอากันดิ
ตรง กูแอบอยู่ไม่เห็นหรอก
เฮ้ยแอบมันไว้ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ไม่เอาเลย
กลางด้วยนะกลางอ่ะ
ไอไอทวินตัวเดียวเอง
มีตัวเดียวที่อะไรย้อนอยู่นู่น
มันซุ่มไปจ้ะ
เฮ้ยมาบนดิมาบนมาบน
นะมาแล้วนะ
อย่ามันอยู่นู่น
อุ้ย
เดี๋ยวอ้อมให้
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
กระตุก
ไปก่อนไอ้เหี้ยไม่ไม่ไหวว่ะ
พี่สังพี่สังสองคนก็อยู่ เดี๋ยวบดอ้อมก่อน
ไหนกลางจิ๋วมากลาง
ไอ้ไอ้ตายไอ้ตัวตายอุ้ย
สั่งมาดิ
เฮ้ยจิ๋วว่าเธอฟ้ากูช่วยก่อน
บัตเตอร์ไฟ เหี้ย
โอ้โห
กูเยี่ยสามเลย
โอ้โหแบงค์
สตันระบด
เอาเลยไปช่วยเกี้ยกลางก่อน
เดี๋ยวมึงไม่ตายก็รู้ว่าไงแล้ว
ติใครหนู
ต้องติดสกิลแล้วบอกเลย
เหี้ยมันกระตุกจังวะ
เหี้ย กูจะกำลังจะไปเล่นในตัวตายเลยสัตว์
สวย
อุ้ยเหี้ย
กลางต่อเลยบ๊ายบายเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย
มาดิ
ไม่เป็นไรอุ้ยกูตายเย็ดเท่ตี
แจ๋วโลแจ๋ว
มันกระตุกจังวะไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยมานี่ดิมากลางดิเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่เฟิร์สเลย
โลมา
กลาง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 
เดินใส่เลยไอ้สัตว์ กูเดินใส่เลยไอ้สัตว์ไอ้
เฮ้ยเอายี่เราไม่เข้ากันอ่ะ
เข้าดิครับ
นั่นไง
แบงค์ตาย
ตายเลยเหี้ย
ตายหมดอ่ะ
มันจะใกล้ตายแล้วเนี่ยหายไปไหนหมดอ่ะ
เพิ่งเกิด
จิ๋วยืนป้อมไหมจิ๋ว
จิ๋ว skill ไปก่อน
เลเซอร์ฉีดทั้งหมดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอได้ตันก่อนไม่ได้วะ เฮ้ย
ไม่ไม่ตายหรอกอยู่ในป้อม
ไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟอะดิ
โหยึดแม่
ดูแบงก์กูดิ ตายยับเลย
ตายสี่
เท่ากู
ด้วยสี่
เหี้ยมันใช้เลเซอร์กันแม่งพุ่งชน
เท่ากูแต่มึงยังไม่ได้ฆ่า
พี่ถังยิงไงนะ
กู
ยิงไม่เข้าเลยอะ
กูยังไม่ฆ่าสักตัวเลยบอกให้
ไอ้ยักษ์อะตีไม่เข้าอยู่แล้วแหละ
ดูคนอื่นไม่ฆ่าหมดทุกคนแล้ว
โว้ยเออ
มาดิมาแล้วเนี่ย
เดินใส่เลยนะ
เยอะมากกับสี่ตัว
ไม่สนด้วย
แรกเลย
มาเลยมาดิ
มอเตอร์ไฟดิ
เอาเลยบัตเตอร์ไฟไม่โคตรห้ามเลยสัตว์
ไอ้ยี่ยันมา
มันเดิน
มาดิมาดิ
เอาดิ
ไอ้เหี้ย เอาอัศวินก่อนแล้วอัศวินแม่งเริ่มตีไม่เข้าแล้ว
เดินหมด
เฮ้ยเฮีย กูจะตายเอาเฮ้ยมันตายหมดเลยปะ
ตายหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดเลยตัวนึง
ไอ้เหี้ยตัวซ้ายแม่งหลับ
ดันคืนดิดันคืนดิ
มันก็เหลือสามแล้วก็เหลือ
เดี๋ยวป้อม
สาม
เราเหลือสี่เราไม่ห้าเลยแหละเราอะ
เดินป้อมเดิน
เอ้ยแม่หมายถึงป้อมมันถึงป้อม
อ๋อ
อัดตรงกลางอย่างเดียวอ่ะ
ตัดรอกูเกิดก่อนนะแม่เย็ด
เฮ้ยย้อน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 
ไงยอด
ยอนก็มาดิยอนอ่ะ
ก็ย้อนมาดิครับ
อ่ากูได้เฉยเลย
เฮ้ยไปบนดิไปบนดิ
ลังตันเลย
ตัวซ้ายอะ
กลางไว้เลย
เฮ้ยมาบนดิ
ได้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  เดินช้าจังวะ
แตกขวาเฮ้ยต นี้เน็ตกูไป
เราบัตเตอร์ไฟ
เอาป้อมบนเลยป้อมบนเลยพี่
ต้องดูกลาง
เฮ้ยไปแล้ว
ว่าเราโดนแล้วเนี่ย
โอ้ยกระตุกไอ้สัตว์
ตายตายตัด
เราไม่ตายกูฮิวแล้ว
มาดิ มาดิ มาดิมาต้อง มาดิ มาดิ มาดิตายห้าไปดิ
บอกตรงกูเล่นไม่รู้เรื่องแม่งกระตุก
อย่างน้อยกูก็คิวหนึ่ง
ดันเลยดันเลย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วไปเลย
อย่าแตกแล้วป้อมแตกแล้ว
ดันไปกลางต่อเลยนะ
ตายเลยเหลือยอนตัวเดียวยอนเอาไม่อยู่หรอกยอนตัวเดียวไม่อยู่หรอก
ย้อนมาย้อนมาโอ้สกิด
ไปกลางต่อเลย
มากลางมากลาง ไม่มีใครเอาฮิวมาเลยเหรอ
ใครก็ได้ยืนแทงตัวหนึ่งดิเพราะว่าจะ
ยิวกด
แทงไม่ได้แทงไม่ไหว
เฮ้ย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 หลุดไอ้สัตว์
แทงไม่ไหวป้อมตีแรง
โลมาก่อนดีกว่า
ไม่ใช่เน็ตกูหลุด
เดี๋ยวตรงนี้เน็ตตรงนี้เน็ตกูไปหมดอะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์คลิปให้
กูไม่ไป
สัตว์
ไปไหนกันอ่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ป้อมกลาง
ถามพ่อมึงดูดิสัตว์
เดี๋ยวพี่ดันคลิปดันไปแล้ว ไม่ต้องกลับ
เลือดเลยน้อยมาก
ไปแล้วไปแล้ว พี่โลพี่โลยืนไปเรื่อยเดี๋ยวมีฮิวใครเอาฮิวมาบ้างเนี่ย
เอามาอยู่
เอามา
เออเดี๋ยวกดฮิวด้วยนะไอ้เหี้ยเหี้ยมันมาแล้วเฮ้ยบ้าเอาดิ
เอาเลยเปล่า ตันหนึ่งที
ไม่มีฮิวนะครับไม่มีฮิวนะครับโดนนะครับ โดนนะครับโดนนะครับ
ยิวหมดแล้ว
โดนเลยกู
ตาย ถอยก่อนถอย ถอย
พี่
ถอยเลย
พี่แบงค์แบงค์บินไปหน่อยพี่พี่แบงค์บินไปเลย
ถอยยาวเลยสัตว์เลือดจะหมด
เหี้ยแบงค์สับ
เดี๋ยวกูเข้าป้อมก่อนนะ
กูสับไปแหนมอ่ะ
เฮ้ยพี่มันมันมันมาตีป้อมเรามั้งเนี่ย
เฮ้ย
เอาหมดอะ
โลไปก่อนนี้โล
ช่างแม่ง
เฮ้ยโดนแล้วพี่โดนแล้วป้อมโดน
มึง
แบงค์ไปเป็นชุดชุดหนึ่ง
แล้ว เออเนี่ยสวย
เอาเหี้ยตัวตัน
ไปเลยพี่สั่งพี่แบงค์ไปเลย
ได้แล้วเอสแบงค์ฆ่าแล้วเว้ย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยดีโหไม่เอาดิ
เอาไอ้เหี้ย ใครมาช่วยกูอะ
สัตว์
โหพี่โลโดนเนี่ยเพราะว่าพี่โลโดนด้วย
รอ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 
โอ้ยเหี้ย
วอริโอเนี่ยสัตว์
เมื่อกี้มันเล่นไฟกะตัวโตไม่เข้าหรอก
มารอมารอหลอยฟรีอ่ะ
บัตเตอร์ไฟของแม่งครบนี่หว่า
เครื่อง
โหดบัตเตอร์ไฟเล่นใครเล่นก็โหดไอ้สัตว์บอกให้
กูกูเล่นเป็นไฟกาก
มันสายตีแรงไอ้เหี้ย
สัตว์ไม่ชอบ มันต้องไฟเจอตัวนี้มันสู้
ต้องใส่รูนด้วย
มันไฟสู้ไม่ได้ โถ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียกูโดนแล้วไอ้สัตว์
ทนจังเลยไอ้สัตว์
กูโดนแล้วไอ้สัตว์
มันทนได้เหี้ย
กลับก่อนดีกว่า
โอ้ยเยเซอร์ยิงมันไม่เข้าเลยสัตว์
อัศวินนะนะ
เออเหี้ย
เนี่ยเข้าไหมเนี่ย
ขี้ไก่วะ
เอา มาดิสัตว์เดินลุยครับ
เหี้ยบัตเตอร์ไฟแม่งสังหารอย่างเดียวเลย
บัตเตอร์ไฟเข้าป่า
เดี๋ยวมันจะโดนสังหารเนี่ย
ไอ้นั่นบดบดชอบโดนไอ้อันตีเฮียเนี่ยบดส้นตีน
โอ้ยมันไปตีมังกรมาตอนไหนมันเนี่ย
เดี๋ยวเข้าเลยนะ
ใครเปิดอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเอง
เดี๋ยวพี่พี่โลเปิดเดี๋ยวผมตามเลย
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
เฮ้ยคลิปคลิปพี่พี่พี่เพิ่งคลิป
เกลียดวงกลมของยอนมาก
ถ้ามันปล่อย skill มาเลือดบดยิงเด้ง
เดี๋ยวแม่งอันตีมาแม่ง
เอาเลยมา
อยู่พร้อม
ระวังบัตเตอร์ไฟในป่า
ช่างแม่งไอสัตว์ เอาไอ้เหี้ยนั่น คลิปเดินช้าอย่าง
บัตเตอร์ไฟอยู่ข้างขวา
นั่นไงนั่นไงขวาขวา
บัตเตอร์ไฟอยู่ขวา
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้สัตว์กูโดนละไอ้หวยไอ้สัตว์
อยู่ไหนอะ
ไปโลเลยเอ้ยเอาดิเอาดิไอ้เหี้ยหายไปไหนกันน่ะ
เอาเลย
จัดให้จัดให้
เอาไอ้เหี้ย
จัดให้จัดให้
ตายได้ไงวะ
กูโดนอะไรวะเนี่ย
เออเออกูโดนอะไรวะ
ร่วงว่ะ
เหี้ยเลื่อนรถไป
โดน skill
หมดหลอดเลยเนี่ย
โดน skill ทรายไง
แต่ทำไมมันลดแรงวะ
เหี้ยกลับป้อมก่อน
เขา
เฮ้ยตัวไหนใกล้ตายบ้าง
ไม่มี
เต็มทุกตัวเลย
เต็มหลอด ลุมเลย ไอ้สองตัวที่หลุดมา เอาเร็ว
เอาเร็วเลยกูเดินลอยหลังมาเนี่ยเฮียเน็ตเน็ต
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยทีเดียว
กูโดนแล้วเนี่ย
โดนอะไรไม่รู้ไปครึ่งหลอด
ถอยไอ้เหี้ยเอ้ย
กูน่าจะมาสวินมาว่ะนะ
อัศวินไอ้เหี้ยเลือดแม่ง
อัศวินเลื่อนไม่ลดเลย
ดันแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตีแรงอีกไอ้สัตว์
เพียงสวย skill ไปพี่
โอ้ยกระตุกกระตุก
แหลกแล้วอ่ะเน็ตไปแล้วอ่ะ
ใกล้
ขึ้นทางด่วนเน็ตไปอย่างนี้แหละ
แพ้อะไรเฮีย
ยัง
อัศวินอ่ะไอ้เหี้ย
ทางแม่งไอ้สัตว์เอ้ยกระตุกว่ะ
เอาดิเฮียกูเสียสละชีวิตแล้วไอ้สัตว์ เอาดิเฮ้ยเอาดิ
เออจิ๋วสวย
สองตัว
จิ๋วเกียวสองตัวเลยใช่ไหม เอาตัวดิจิ๋วดิจิ๋วดิ
เอาดิเฮ้ยดันเลย
เออจิ๋วได้แล้ว
พี่จิ๋วไปเอาป้อมเลยพี่จิ๋ว
ไอ้บัตเตอร์ไฟมา
เฮ้ยเฮียบัตเตอร์ไฟเฮ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มาเดมาเดไอ้เหี้ย
เอาดีโดได้
เดี๋ยวมึงไม่ได้วะ
เฮ้ยโดนเฉยเลย ไอแหนมได้
ไม่ได้
ทำไมมัน
ยิงไม่เข้า
ตีมังกรมา
แน่นจังวะ
เกิดเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮียเราโดนห้าเลยพี่ถังเอาพี่ถังเกิดยิงเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตีโคตรแรงเลย
แต่มันตีแรงยังวะ บัตเตอร์ไฟกูเลือดมันน้อยนะ
เลือดน้อยไหมมันตีไม่ค่อยโดนเลย
กันเกาะเปล่า
เออดูแม่งออก
เฮ้ยมันไม่มีมันไม่ใส่เกราะเลยสัตว์เอาแต่ดาบ
เออ กูออกหวดทีเดียวก็ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งตีโคตรแรงเลย
มาดิมาดิสัตว์เดินมา
เราจะเอาป้อมเท่าหน่อยเอาไม่ได้เลย
วาร์ปทีเดียวโอ้ยเกือบหมดหลอด
อยู่ไหนไอ้สัตว์บัตเตอร์ไฟมึงเดินมานี่ โอ้ยกระตุกอะ
เน็ตโบชาแล้วพี่
เออถอยบนดีกว่าวะ
นั่นแหละ
ถอยป้อมบน
ถอยบอลมึงไปคนเดียวมึงก็ตายอย่าเลย
ดูสีอยู่ดูสี
เอางั้นตอนนี้ต้องเอาป้อมอย่างเดียวอะ
ไอ้ที่นี่ไม่ตีมังกร
แม่งไปตีมังกร
มันไปตีมังกรเพิ่มไอ้เหี้ย
ทีมกรได้อะไรวะพี่
โอ้ยต้องไปดูมันจะได้เพิ่มเพิ่มหลายอย่างอะ เขาบอกหนึ่งเกมต้องตีมังกรหนึ่งตัว
ระวังหนักม้าเนี่ย
สามตัว
มันจะช่วย
บัตเตอร์ไฟโคตรเกลียดเลย
เลือดบนแน่นแล้วเนี่ย
อย่างน้อยเขาบอกเนี่ย
เฮ้ยอัศวินอยู่บนไม่เป็นไรหรอก บวกได้
กูเข้าเลยแหละ
เอาเดี๋ยวพี่โลไปเลย
มันอยู่ไหนอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งรอรอฮิวอีกสามสิบวิก่อนค่อยบวก
คิวพร้อม
พร้อม
พี่มีฮิววะ
อุ้ยเน็ตเน็ต
เฮ้ยพี่พี่บวกแป๊บนึงปุ๊บกดฮิวเลยนะ
ได้ได้สองตัวนี้ได้
ไอ้วงสีแดงอย่างเงี้ย
บัตเตอร์ไฟแอบอยู่สัตว์กูเห็น
โอ้สกิดบอกเลยวงสีแดงสกิด
ใครใกล้ตาย
ระวังบัตเตอร์ฟลายอย่างเดียว
เข้าไหม
เอาดิเอาดินั่นไง
เอาไง
โอ้ยเหี้ยไอ้แก่
มาแล้ว
เอาเลยปะ
ไม่ไหวแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แก๊ส
ออกบัตเตอร์ฟลายแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วเหี้ย
มันต้องไฟตามไปแล้ว
เออ
บึ้มบึ้ม
มาดิมาดิ
ดันได้แล้ว
มาแล้วไอ้สัตว์
กดสตันครับไอสัตว์มาดิ
มา
อัศวินอัศวิน สกิดว่ะกูอะ
ย้อนได้
ไปเว้ย
ดันเลยดันเลย
มา
ได้แล้วยังไงก็ได้แล้ว
ระวังมันโดนหลอยนะ
ตาย
ไม่ต้องสนใจคลิปเลยดีกว่าไปเลย
แล้วใครเข้าไอ้สัตว์ไม่ต้องใช้คิว
เดี๋ยวจะถึงแล้วรีบเอ็นเลย เดี๋ยวโบทแทงให้ก่อนก็ได้
เออ
ว่าไม่ทัน
มามามา
เฮ้ยเฮียบัตเตอร์เฮ้ยพี่
ว่ะแม่งเกิด
เออไอ้สัตว์
มันอยู่ เฮ้ยไปไหลบนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าโอ้ยเข้าบนไม่ได้อีกอะ เอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ย เอาดิ เฮ้ยกูโดนป้อม
เหี้ยมันมันอึดจังวะ
อึดก็ตามหมดอ่ะอึดก็ล่วงหมดอ่ะ
เหี้ย ไม่ไม่งั้นมันไม่ร่วงเลย
ป้อมเดี๋ยวป้อมดิ
เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
บัตเตอร์ไฟมา บัตเตอร์ไฟมา
เข้าไหลบัตเทิลไฟหัวควยไอ้สัตว์
บัตเตอร์ไฟมา
มาดิเหี้ย
มันพิมพ์อะไรวะ
เอาป้อมดิเอาป้อมดิไอ้เหี้ยมันมาไอ้สัตว์
ถอย อะไรอะ
พิมพ์ว่าอะไรวะ
ดันคลิปเรา เฮ้ยเหี้ย อันนี้แล้ว ตายก็ตาย
ตายหมดอ่ะก็สดชื่นเลยอ่ะ
โอ้โหดูเลือดกู
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ยิงไม่ได้ไอ้สัตว์
ถอยก่อน
เอาโหยเมื่อกี้บวกสองตัววะเนี่ยเย็ดเค
เอาใครเกิดอะ
บอกเลยเมื่อกี้บวกกันนะได้ยับอ่ะ เอาเฮียพี่วิ่งกลับกันทำไมอ่ะอ๋อเริ่มไม่มีพี่จิ๋วไม่น่ากลับเลย
เดี๋ยวมันมันมีกี่ตัว
โอ้ยจิ๋ว
พี่ถึงบ้านแล้วพี่ต้องเดินเล่นเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บของ
ตอนถึงแล้ววะ
เหลือเลือดกันเต็มเลย
เฮ้ยเรานั่งเล่นหน้าปากซอยกันนะ
เออ
เดี๋ยวค่อยเข้า
แล้วหมูอ่ะหมูท้ามึงจะสั่งปะล่ะ
เดี๋ยวรอมึงมาก่อนก็ได้
นี่มาตัวเดียววะ
มันมาแล้วเว้ย
มีกี่ตัวไอ้เหี้ยมันดันมันก็มาพร้อมกัน
เราก็รอพร้อมกัน
กูขอไปเล่นย้อนแป๊บนึง
บัตเตอร์ไฟบน เอายังเอายัง
ถอยแล้ว อัศวินอัศวิน
เอายัง เอาดีเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยบวกไม่มาเอาเลย
แม่งคนไปไหนวะ
เอาดิเนี่ยมาได้แล้ว
ไม่เข้ากูหรอก ตัว
เหี้ยเรื่องแม่งไม่ลดเลย
ตันไม่ดิไอ้สัตว์ ยิ้วให้
คุยอะไรสวินคุยอะไร
นี่มันเดินออกมาบอกด้วย
คุยอะไร
วินเกิดอ่ะกูว่า
ยังยังหรอก
ตายแล้วกูอะ สวย
บัตเตอร์ไฟอ่ะบัตเตอร์ไฟเหรอ
บัตเตอร์ไฟเหรอไอ้สัตว์
พี่โลพี่โลวิ่งกลับพี่พี่หลังยิงไง
ย้อน
ยอนเหรอยอนเหรอยอน
เฮ้ยเหี้ยเน็ตโอ้เน็ต
ได้ปะ โอ้ย
พี่โลพี่โลปั่นดิ
ตันให้
พี่โลปั่นได้ปะ
ยังปั่นไม่ได้ได้แล้วได้ไปนึง
มาดิ
พี่โลกลับเลยพี่โลกลับพี่โลกลับ
มาดิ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 
มาดึงกระตุก
หลังกลับ
กระตุกกระตุก
มาดูเช็ดแม่
ไม่ได้ด้วย
กระตุกเลย
ชิดเคไม่มีใครเฝ้าเลยเหรอ
แล้วพี่จิ๋วไปไหนอ่ะ
แม่เน็ตห่วยเอ้ย
จะขึ้นบนอยู่แล้วเนี่ย
เอาพี่ไปบนทำไมอะกลับดิโหเขาบวกไปอยู่บนเฉย
มึงไปฉีดเลเซอร์ค้างไว้เลย กูอีกสามสิบวิเกิด
เอาเลยเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ได้อยู่แล้วแหละ เหลือเหลือตัวตัวนี่แม่งโหด
เมื่อกี้ถ้าพี่มาอย่างนี้เนี่ยก็ชนะแล้ว
เออเมื่อกี้แม่งมาได้เลย
สัตว์ยอแต่มันตายเพราะมึงอะเพราะกูยิง แต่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 
เน็ตกูอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่เอาป้อมจริงเหรอ
จอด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 ตรงนี้ด้วยซ้ายมือ
บอก
โลบอกดิพี่แม่จอดเดี๋ยวจอดซ้ายมือให้ด้วย
ฮะ
จอดซ้ายมือเนี่ยบ้านเพชรเนี่ย
จอดใต้สะพานเลย
เร็วยังวะ
เออจอดใต้สะพานด้วย
เออก็ลงมา
พี่แม่ครับเดี๋ยวจอดสะพานลอยด้วยนะครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยค้างแล้วว่ะ โอ้
ถอยกันมาก่อนดิ
เฮ้ยมาแล้วกูวิ่งมาแล้ว
ไม่เอาป้อมวะ
เชี่ยบัตเตอร์ไฟ
อัศวินด้านขวา เฮ้ยเอาดิ
บัตเตอร์ไฟเจอท่าแรกกูก็เกือบตายอ่ะ
แม่งเอ้ยสัส
โอ้โหเหลือเหลือเลยจิ๋ว
เออถ้ามึงแรง
ไอ้เหี้ยแรงชิบหาย
เวลาบวกพี่จิ๋วมันไม่อยู่ไง
เวลาบวกมึงฉีดเลเซอร์ค้างไว้เลยดิ
เดี๋ยวก่อนสิบเอ็ดวิ
แม่งตายหมดอะไอ้เหี้ย
พี่ปล่อยเหี้ยวงกลมไปกลางวงดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เอาย่างเลเซอร์มาแล้วนะ
เอาดิเอาดิ
เวลาเขายืนบวกมึงปล่อยเลเซอร์ไปเลย
หิวดิเฮ้ยหิว
อยู่ไม่ได้ด้วยเหี้ยใช้เลเซอร์ไอ้สัส
อยู่แล้ว
ดันเลยดันเลยดันเลย
โอ้ยเหี้ยอยู่ในวงแดง
ได้แล้วเนี่ย
มาดิบัตเตอร์ไฟอ่ะเดินมาดิ
บัตเตอร์ไฟนี่เหี้ยโคตรลูกตุ๊ดเลยสัส
เอาเลยใครแทงตัวหนึ่งดิว่าไงเราก็ได้อยู่แล้ว
ได้คลิปได้แล้วเนี่ย
กูเอาให้ก็ได้สัสอุ้ยเหี้ยรอใจ
เอาเดี๋ยวดิ
เอาดิ
บัตเตอร์ไฟ
กูยืนแทงป้อมอยู่ไอ้สัตว์
เอายิงป้อมดิเฮียยิงป้อมดิ
เอาดิเอาป้อมดิ
เฮ้ยโล
เอา
บอกว่า
ถอยก่อน
ไอ้เฮียเอ้ยจบแล้วกู
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ไหม
ได้ทำงาน
ป้อมเลยว่าชนะแล้ว โอ้ my god
ไม่ชนะ
ฮะ
ไม่ชนะ
เออ
ไอ้เหี้ย วันลงรถกันตอนพอดี
เออมาบวกเลยเยโด
ดูดูเลยปอ
มันแไม่ยืนยิงป้อมกันน่ะ
ไปบวกเขาไอ้เหี้ย
ให้มันมา
พี่แม่ผมครับ
ไม่เอาครับ
สั่งไปดิ ซอยของครับวันนี้ครับ
อยู่ซอยหกครับ เหรอรู้ได้ไงว่าไง เคยไปมาแล้วเหรอ บอกทางให้หน่อยดิพ่อยังไปไม่ถูก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ชี้ทางให้หน่อยนะ นะเดี๋ยวชี้ทางให้นะ เข้าตาก่อน